การฝึกภาษาอังกฤษเดี๋ยวทุกคนลองฟังอ่ะเริ่มบอลหมา
เออ อ่ะ dog
ดานโญ่งูทางมะพร้าวลาย
เอาดิ
คุณต้องตอบภาษาอะไรนะ
ภาษาอังกฤษ งูงูทางมะพร้าวลาย
งู
Snake เออ
Snake
เออ
ทางทาง
ทาง
ตัง
ทาง
ทางคืออะไร ถนนอ่ะ
งู
snake
งู snake go to the
ไปยากไปยากไปอ่าเอาง่ายๆเอาง่ายเอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆ
ข้ามก่อนข้ามก่อนอ่ะหมูหมูหมู
โอ้โห
หมู
เอ่อพริก
เอออ่ะเอามึงอ่ะเต่ามะเฟืองเต่ามะเฟือง
อ่ะง่ายๆเต่า
อะไรนะ
เต่า
มะเฟือง
เต่ามาเบืองคืออะไร
มะเฟือง
เต่ามาห่วงไอ้เหี้ย
เอาไม่ได้เหรอ
เอาคุณจะรู้ไหมล่ะ
ไอ้เหี้ยฝรั่งอะไรวะ
โอเค อ่ะจำไว้นะเต่าเต่ามะเฟืองอ่ะ
ยากไปเหรอเอาใหม่เอาใหม่เอาง่ายๆเลย
ของของมึงอ่ะช้างช้างง่ายๆ
elephant
elephant
เอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆเลยเออช้างช้างเออ
ของมึงง่ายๆคือ อีแหลงดำหิมาลัย
อีเล้งดำพ่อมึงเนี่ยนี่ง่ายๆได้ไงวะอีเล้งดำ
เอาไม่รู้